ส่วนปิดท้ายกันที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เล็งเห็นถึงปัญหาความยากจนสะกิดสังคมมาให้ความสำคัญกับความเหลื่อมล้ำมากยิ่งขึ้น จัดโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้ ปิดท้ายซีรีส์ Show and Share ชุมชนนักปฏิบัติขจัดความยากจน ในตอนที่ เจ็ด บนเวทีเสวนาใหญ่ในหัวข้อ การปฏิบัติการขจัดความยากจนในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหา พร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนทุกช่วงวัย อย่างไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไปฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ
เป็นเรื่องของการนำเอาผลปฏิบัติจริง นะครับ เรียกว่า show and and share นะครับมา เอ่อเพื่อเพื่อที่จะบอกกล่าวให้กับ ให้กับท่านผู้ฟังผู้ร่วมเวที รวมทั้งผู้ที่อ่านนะครับจาก จากรายการอื่นๆนะครับ ซึ่งเราจะแชร์ไปทั้งออนไลน์หรือ Facebook อะไรพวกนี้นะครับ นอกจากพูดเรื่องความสำเร็จแล้วอยากให้พูดความล้มเหลว และการแก้ไขปัญหา หน้างานได้ว่าไอ้ความล้มเหลวตัวนี้ท่านแก้ยังไงนะครับ เพื่อจะเพื่อจะบอกต่อแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดก็คือ สร้างแรงบันดาลใจให้ให้กับทีมอื่นหรือจังหวัดอื่นหรือพื้นที่อื่นนะครับ ต้องสร้างความเข้มแข็งจากฐานรากนะครับ ด้วยด้วยทรัพยากรพื้นถิ่นเป็นหลัก และขณะเดียวกันมันต้องตระหนักร่วมกันว่า เราต้อง ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้อย่างมีความสุขทุกคนนะครับอยากกราบเรียนท่านว่าสิ่งที่ท่านได้ทำไว้เราจะสืบสานต่อ ในขณะเดียวกันก็เชิญชวนพี่น้องชาวพชนะครับ สืบสานเรื่องนี้ต่อไปด้วยด้วยพลังใจที่ ในการภายใต้กรอบหลักปรัชญาของสิบพอเพียง มุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน
ถือเป็นงานดีๆทั้งสองงานเลยละค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ U CELEB คุณคือซุปตาแล้วค่ะ พบกันใหม่เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ